หั่นสินค้าเกษตรเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าแลกเดียวสหรัฐ กรุงเทพธุรกิจพาดหัวแบบนี้โอ้โหน่ากลัวเว้ยแต่ว่าอย่างไรดีทรัมป์เขาบอกว่าเขาสามารถทำได้สำเร็จแล้วและนั่นก็คือเดีลกับอินโดนีเซีย เดี๋ยวต้องฟังอินโดนีเซียนะว่ามันเป็นตามที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดหรือไม่ อินโดนีเซียจะจ่ายภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะได้เดีลตามที่ทรัมป์บอกหรือไม่ บางทีประกาศออกมาถึงเวลาเขายังเจรจาไปไม่ถึงไหนเลย ความพยายามที่จะคุกคามธนาคารกลางของสหรัฐโดยทรัมป์นี่ก็ก็แย่อย่างต่อเนื่องนะครับ จนในที่สุดนายแบงค์ชื่อดังของ เจ พี Morgan ซึ่งเป็นนายแบงค์ซึ่งดำรงตำแหน่งในระดับประธานเจ้าหน้าที่บริหารนานที่สุดคนหนึ่งก็ว่าได้นะครับเจมี่ไดมอนด์เนี่ยซึ่งเจมี่ไดมอนด์เป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีคลังทุกรอบนะฮะแต่ว่าตนเองไม่ได้ต้องการที่จะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีไดมอนด์ออกมาเตือนว่าอิสรภาพของธนาคารกลางนั้นสำคัญนะฮะในขณะที่ทรัมป์ก็หาเรื่องด่าเจอโรมพาวเวลอยู่ทุกวี่ทุกวันเรื่องของการเปลี่ยนผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐมันเป็นเรื่อง blame game เฉยๆนะฮะมันเป็นเรื่องของความพยายามของทรัมป์ที่จะใส่ความเจอโรมพาวเวลว่าปัญหาเศรษฐกิจบางเรื่องมาจากเจอโรมพาวเวลนะครับซึ่งคือไม่มีใครเขาเชื่ออยู่แล้วแต่ว่าทรัมป์ก็เล่นเกมนี้อยู่ดีให้ดู Wall Street Journal นะครับ Dimon Defends Fed Independence after Trump attacks นะครับชัดเจนนะฮะก็ทุกคนก็เห็นด้วยกับเจอโรมพาวเวลทั้งนั้นเห็นใจด้วยนะฮะ Russia calls Trump demand for Ukraine ceasefire in fifty days unacceptable โอ้แล้วทรัมป์จะทำอะไรทรัมป์ก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ต่อให้ทรัมป์ทำก็อาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรมากนะฮะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากรัสเซียก็เก็บไปก็เท่านั้นเก็บไปก็จะมีผลกระทบต่อการส่งออกและการนำเข้าปริมาณไม่น้อยเหมือนกันนะวันนั้นผมเช็คดูเนี่ยตัวเลขสหรัฐนำเข้าจากรัสเซียเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย สามพัน ล้านดอลลาร์ปีนี้ประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์เพราะฉะนั้นก็จะมีผลกระทบสำหรับสินค้าส่งออกบางประเภทคือสหรัฐอเมริกาไม่ได้พึ่งพาอาศัยการนำเข้าจากรัสเซียเพื่ออยู่รอดไงแต่ว่าพึ่งพาไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยยูเรเนียมที่เสริมสมรรถนะแล้วก็นำเข้าที่พยายามที่จะห้ามอิหร่านกันอยู่เนี่ยอเมริกานำเข้า enriched uranium จากรัสเซีย ห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านดอลลาร์นะฮะคือมันไม่น่าเชื่อนะฮะฟัดกันอยู่เรื่องยูเครนมาตลอดแต่ว่าอเมริกานำเข้ายูเรเนียมเสริมสมรรถนะจากรัสเซียแล้วก็พาลาเดียมด้วยพวก rare earth คือที่ตลกที่สุดเกี่ยวกับการที่อเมริกาจะเพิ่มภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาษีนำเข้าเนี่ยมันจะเดือดร้อนอเมริกาเพราะว่าอเมริกานำเข้าสิ่งที่รัสเซียเขาผลิตเยอะแล้วนั่นก็คือ rare earth นะอย่างเช่น palladium นะฮะแล้วก็ enriched uranium enriched uranium เนี่ยนะฮะที่ใช้ในการทำอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยใช่ไหมฮะแล้วก็ palladium ซึ่งเป็น rare earth แล้วก็ commodity ประเภท inorganic chemicals ไปมาสิ่งที่รัสเซียส่งออกเข้าสหรัฐเป็นสิ่งที่อเมริกาต้องการเป็น nuclear reactor fuel นะฮะแล้วก็ metals เฉพาะบางประเภทแล้วก็เป็น specialty สารเคมีพิเศษบางประเภทนะฮะผมรับรองเลยฮะไอ้ถ้าไปดูรายละเอียดจริงๆอ่ะมันจะครอบคลุมสิ่งที่อเมริกาขาดอยู่ก็แน่นอนมีการนำเข้าปุ๋ยด้วยรัสเซียเขาผลิตปุ๋ยเยอะรัสเซียจีนกับแคนาดาเนี่ยผลิตปุ๋ยเยอะจริงๆไทยก็น่าจะผลิตปุ๋ยได้เยอะแต่ว่าพอทำเหมืองปุ๋ยที่ไรเป็นประเด็นนะฮะเป็นประเด็นก็คือบริษัทเอกชนหนึ่งคือล่าช้าสองคือโดน เอ็น จี โอ ประท้วงนะฮะก็เลยไปไม่รอดเราทำโปรเจกต์ใหญ่ๆไม่ค่อยสำเร็จนะครับถ้าเป็นประเภทที่มีผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาเพราะว่าส่วนใหญ่บริษัทเอกชนที่รับงานไปบางทีถ้าล่าช้าไม่ทัน ท่วงทีเนี่ยองค์กรภาคประชาสังคมเวลาเขาประท้วงก็มีพลังเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเหมืองทองหรือเหมืองปุ๋ยนะครับซึ่งมันก็ดูเหมือนว่ามีความคืบหน้าในการทำแต่ว่าถึงเวลาก็สะดุด เอ็น จี โอ นะฮะ เอาล่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นหนึ่งซึ่งเดี๋ยวรอดูรัสเซียเขาไม่สนอยู่แล้วเพราะว่าเขาอยากรบกับยูเครนเขาไม่ยอมหยุดนะครับนี่คือคาจาคาลัสนะครับซึ่งเป็นสุภาพสตรีดาวรุ่งนักการเมืองเธอดังเพราะว่าเธอเก่งแล้วก็ดูแข็งแกร่งดีแล้วก็หน้าตาดีด้วยแต่คาจาคาลัสเนี่ยเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีในประเทศเอสโตเนียหลังจากนั้นเธอขึ้นมาทำงานในระดับเทียบเท่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรปแล้วเธอก็เลยได้เล่นบทบาทที่โดดเด่นนะครับโดยที่เธอดูแข็งแกร่งกว่าทรัมป์ในประเด็นยูเครนแล้วก็สนับสนุนท่าทีของทรัมป์ที่จะหันมาช่วยยูเครนในรอบนี้แต่ว่าต้องการให้อเมริการรับผิดชอบเรื่องเงินสำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยคนนี้เป็นตัวอย่างของนักการเมืองคุณภาพในระดับปัจจุบันเลยนะฮะก็คือว่าพูดจาฉะฉานมารยาทดีภาษาดีแล้วก็มีบุคลิกภาพสำหรับคนซึ่งอายุไม่มากด้วยเพราะนักการเมืองที่มีคุณภาพเนี่ยในแถบสแกนดิเนเวียแล้วก็ยุโรปตะวันตกเนี่ยก็จะอายุไม่มากเพราะว่ามันเป็นช่วงที่วุฒิภาวะในการตัดสินใจมันจะมีความพร้อมในการรับความเสี่ยงระดับหนึ่งคือมันไม่ได้เด็กเกินไปในแบบที่อายุยี่สิบกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเนี่ยเป็นช่วง prime ในการเล่นการเมืองถ้าคุณดูกรณีของสิงคโปร์นะฮะหรือสแกนดิเนเวียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นส่วนประเทศซึ่งเปิดโอกาสให้คนมีตำแหน่งทางการเมืองพอเวลาอายุประมาณอย่างน้อยห้าสิบปีขึ้นไปจนถึงแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยประเทศต่างๆเหล่านั้นก็จะ suffer เหมือนกันเพราะว่าคนเราพอถึงอายุมากขึ้นจะมีความอนุรักษ์ในสิ่งเดิมมากขึ้นและเมื่อกลายไปเป็น conservative เนี่ยบางทีจะมีความพร้อมในการสร้างความเปลี่ยนแปลงได้น้อยลงนะฮะ เป็นเรื่องของวัยด้วยนะฮะ อี ยู backs Trump Ukraine U-turn นะครับอย่างทรัมป์เนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนซึ่ง liberal พอสมควรนะฮะระยะหลังกลายมาเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในวันนี้ซึ่งเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะฮะเป็น conservative ก็ไม่ใช่เป็นยึดมั่นในที่ตั้งของตนเองอย่างเดียวคาจาคาลัสนะครับก็ซูเปอร์สตาร์จำหน้าเธอไว้นะฮะซูเปอร์สตาร์ The Standard ผมไปออกอากาศมานะครับในเมื่อวันซืนนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีประเด็นที่ผมพูดถึงกรณีของความขัดแย้งระหว่างสมเด็จฮุนเซนและนายกทักษิณด้วยผมเชื่อว่าฮุนเซนยัง bluff อยู่นะครับก็คือไม่มีข้อมูลซึ่งจะเอาไว้ใช้ในการแฉคุณทักษิณตามที่มีการกล่าวหาก็แสดงว่าไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นซึ่งน่าติดตามแล้วพูดตามตรงสถานการณ์ณเวลานี้มันก็เหลือแค่ความพร้อมของกัมพูชาในการที่จะอยากบวกแต่ถึงเวลาก็ไม่บวกจริงซึ่งก็ดีที่เหมือนกับว่าแค่อยากบวกแต่ไม่บวกจริงเพราะว่าถ้าบวกจริงมันมีการปะทะกันจริงมันก็จะมากกว่าเมื่อวานนี้ถ้ามีการยั่วยุเฉยๆแล้วไม่ได้จบลงด้วยการปะทะมันก็พอที่จะประทังแล้วก็คล้ายๆแบบรับสภาพไปว่าเอออยากมีความขัดแย้งกันก็ขัดแย้งกันแค่นั้นพอมีคุณป้ามาตะโกนด่าทอมีทหารวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็จบลงด้วยการที่ไม่มีกระสุนแม้กระทั่งหนึ่งนัดอะไรประมาณนี้คือตราบใดที่มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า political antics นะฮะ A N T I C S political แล้วก็ antics political เป็นคำอธิบายเป็น adjective นะครับ antics เป็น ลีลา ที่ฮุนเซนเป็นอยู่ณเวลานี้มันเป็น political antics นะครับ มันเป็นลีลาทางการเมืองในการที่จะทั้ง bluff ทั้งขู่เพื่อให้อดีตนายกทักษิณป่วนป่วนแล้วก็ไปกดดันให้นายกแพทองธารนั้นพยายามทำในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนการในการรับมือ ผมคิดว่ามันก็คือประมาณนั้น ซึ่งก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมาก คือตราบใดที่มันไม่ได้มีซีนแบบเมื่อวานนี้ที่ปราสาทตาเมืองธมกวนๆกันเตรียมปะทะกัน ถ้าไม่มีอะไรแบบนั้นเนี่ย conflict เนี่ยความขัดแย้งเนี่ยมันจบแล้ว คือถ้าไม่มีฉากอย่างเมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวได้ตามปกติ แล้วก็ไม่มีใครมาเป็นชนวน รอบนี้คือคุณป้าท่านนี้เป็นชนวนใช่ไหมแต่เรื่อง nationalistic sentiment มันก็จุดชนวนได้ง่าย แต่ผมกำลังจะบอกว่าพูดตามตรงฮะผมพร้อมให้เรื่องนี้มันไม่อยู่ใน coverage ของสื่อแล้ว แต่ว่าฮุนเซนก็ต้องเลิก bluff เลิก bluff คือไม่ไม่ใช่ให้มีของอะไรมา เพราะฮุนเซนก็ไม่มีคอนเทนต์ใหม่อะไรเลย ซึ่งก็ดีแล้วนะฮะก็ดีแล้วเพราะว่าผมคิดว่าคุณทักษิณก็เจอแต่ละเรื่อง ซึ่งเขาโดนกล่าวหาก็ก็หนักเกินพอแล้วที่รับมืออยู่ไม่ว่าจะเป็นคดีชั้น สิบสี่ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการไต่สวนเพิ่มเติม ซึ่งฝ่ายที่เขาร้องเรียนตอนแรกเขาก็ดูเหมือนว่ามั่นอกมั่นใจ คือถ้าฮุนเซนหยุดแล้วนะหยุด political antics เนี่ยหยุดลีลาทางการเมืองทั้งหมดอะแล้วปล่อยให้เงียบสักพักนะฮะแล้วหาเวลาพูดคุยแนวทางในการค่อยๆเปิดด่านเงียบๆนะฮะความขัดแย้งนี่จบแล้ว มันจบได้โดยง่ายด้วย แต่ว่าฮุนเซนต้องไม่พูด แต่ว่าถ้าฮุนเซนไม่พูดฝ่ายไทยไม่ว่าจะเป็น player ระดับไหนรวมทั้งอดีตนายกทักษิณก็อาจจะต้องค่อยๆ หาวิธี fade ไปจากเรื่องนี้ด้วย แต่ผมคิดว่าหลักๆ มันคือท่านสมเด็จฮุนเซนนี่แหละที่เสพข้อมูลในโซเชียลเยอะเกินไป แล้วก็ดันมีปฏิกิริยาตอบโต้กับทุกประเด็นเยอะเกินไป ซึ่งก็ไม่มีใครไปห้ามได้ มันก็เลยไม่จบนะครับ